อ่าสวัสดีครับ อันนี้คือ mix ที่ร้านนะครับ อันนี้เป็น mix mix อะนาล็อกนะครับ mix ที่ร้านนะครับ สังเกตดูว่า mix เวลาเรามาเล่นดนตรีที่ร้านเนี่ย เราต้องสังเกตดูว่า mix มีอะไรให้ได้ใช้บ้างนะครับ mix ตัวนี้เนี่ยจะมีอยู่เอ่อเก้า channel นะครับ มีอยู่เก้า channel นะครับ สามารถใช้ได้เป็นช่องเสียบ เอ็กซ์ แอล อาร์ นะครับ แล้วก็เป็น jack phone นะครับ อ่าทีนี้ปุ่มถัดมานะครับสำสำคัญมากๆ ปุ่มอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ข้างบนสุดคือปุ่มที่สำคัญมากๆนะครับ ปุ่มนี้ก็คือเขาเรียกว่าปุ่ม gain นะครับ ปุ่ม gain นะครับ ปุ่มสีแดงนี้นะครับ อันนี้เป็นการเพิ่มขยายเสียงของลายแต่ละลายสมมติว่าเราเสียบลายนี้เป็นลายไมค์นะครับ ก็จะเพิ่ม gain ลายไมค์ขึ้นมานะครับสำคัญมาก gain ตัวนี้ ถ้าเร่งเยอะไปเสียงหอนแน่นอนนะครับ เสียงวีดหอนนะครับ ถ้าเร่งเยอะเยอะเกินนะครับสำคัญมากเรื่อง gain นะครับใช้ gain ให้เหมาะสมนะครับ ปุ่มต่อไปคือปุ่มกด low cut นะครับ ถ้าเป็นไมค์ที่ร้านนะครับ แนะนำถ้าเป็นลายไมค์ให้กด low cut นะครับ ถ้าเป็นลายกลองไฟฟ้าไม่ต้องกดนะครับ ปุ่มพวกนี้นะครับ มีตัวนี้ก็ถือว่าให้มาเยอะอยู่นะครับ อันนี้คือสำคัญอันดับหนึ่งนะครับเขาเรียงให้แล้วนะครับ อันที่สองก็คือ low cut นะครับ ถ้าเป็นพวกลายไมค์ก็ low cut ได้เลยนะครับ low cut ได้เลย เพราะย่าน low เราไม่ต้องการอยู่แล้วนะครับ ปุ่มต่อมาก็คือกลุ่มคอมเพรสเซอร์นะครับ คอมเพรสเซอร์นี่มีหน้าที่กดบีบอัดนะครับ กดบีบอัด อันนี้ลายไมค์นะครับปุ๊บ เราเสียบลายไมค์ปุ๊บ เราได้ตอนแรกมันยังปิดอยู่นะครับ ตอนแรกยังปิดอยู่นะครับ คอมเพรสเซอร์นะครับ ใช้ในการกดบีบอัดนะครับ แล้วก็เพิ่มความดังให้กับลายไมค์ได้นะครับ เพิ่มความดังให้กับไมค์ได้นะครับ เบื้องต้นเรา อันนี้คือ อี คิว นะครับ อี คิว ก็จะมีเสียงแหลมนะครับ เสียง mid high เสียง mid low แล้วก็เสียง low นะครับ อันนี้คือเสียงเสียงต่ำเสียงสูง อันนี้คือเสียงกลางของเสียงสูงนะครับ นี่คือเสียงกลางของเสียงต่ำนะครับ เบื้องต้น เราเปิดเสียง low ประมาณนี้นะครับ เราจะเปิดตัวนี้เนี่ยจะหมุนยังไงก็แล้วแต่เราต้องดูเสียงหลักๆ ก็คือของ พี เอ ตรงนี้นะครับ แล้วเราจะหมุนอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราดูจากเสียงหลักของลำโพงก่อนค่อยหมุนนะครับ ถ้าเราได้เสียง low ประมาณนี้นะครับ low ประมาณนี้ แล้วก็มาลองดูในส่วนของตัว mid low นะครับ ว่าเราอยากได้ low สว่างแค่ไหน หรือว่า low low แบบไม่สว่างหรือว่าสว่างมากเกิน อันนี้อยู่ที่ลำโพงด้านหน้างานด้วยนะครับ ปุ่มต่อมาก็คือปุ่มของ aux นะครับ ปุ่ม aux ก็คือเป็นปุ่มมอนิเตอร์นะครับ สมมติว่าแต่วันนี้หน้าเวทีเราไม่มีมอนิเตอร์นะครับ ไม่มีมอนิเตอร์นะครับ ถ้ามีมอนิเตอร์ปุ่มนี้ใช้ได้นะครับ อันนี้คือปุ่มมอนิเตอร์นะครับ ปุ่มมอนิเตอร์ก็จะ มา เสียบที่มาเสียบที่รูนี้นะครับ คำว่า aux นะครับ แต่ วันนี้ที่หน้างานที่ร้านเราไม่ได้เสียบ aux นะครับ ปุ่มนี้เลยไม่ได้ใช้นะครับ ปุ่มนี้ไม่ได้ใช้นะครับ ปุ่มต่อมาคือปุ่ม Effect นะครับ อี เอฟ เอฟ นะครับ คือ Effect นะครับ ปุ่มนี้จะเปิดจะปิด ก็คืออยู่ที่ master ของ Effect คือตัวนี้นะครับ เราต้องเปิด Effect ขึ้นมาก่อนที่ ศูนย์ ดี บี ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่เปิดตัวนี้ขึ้นมา ไม่เปิด Master Effect ขึ้นมา Effect นี้มันก็จะ ไม่มีผลอะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราจะใช้ Effect ปุ๊บ เราต้องเปิด Effect ตัวนี้ขึ้นมานะครับ สังเกตดู mix ตัวนี้ไม่มี ปุ่ม mute นะครับ ไม่มีปุ่ม mute เปิดปิดไมค์นะครับ ตอนนี้จะเปิดได้เลย อ่า ปุ่มนี้ เอฟเฟก เสร็จแล้วต่อไปเป็นปุ่ม pan นะครับ P A P A N นะครับ ก็คือ pan ซ้าย pan ขวานะครับ เราเสียบลำโพง ขวาแล้วก็ซ้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ ซ้ายแล้วก็ขวานะครับ แล้วก็จะ pan สมมติว่ามีเครื่องดนตรีอยู่หลายๆชิ้นนะครับ มีดนตรีไม่เป็นกีตาร์ มีเบส มี มีไวโอลิน มีขลุ่ย มีกีตาร์โซโล่นะครับ พวกกีตาร์โซโล่นี่ pan ออกซ้ายหรือขวาก็ได้นะครับ พวก ขลุ่ยก็แล้วแต่ แล้วถ้ามีขลุ่ยด้วยหรือว่าซอก็แล้วแต่ให้ pan ซ้ายหรือ pan ขวาก็ได้นะครับ ถ้าไม่ pan เลยมันจะไปชนกับเสียงร้องนะครับ อันนี้คือลายไมค์เราไม่ลายไมค์ไม่ไม่ต้อง pan ออกนะครับ เอาไว้ตรงกลางเลย อันนี้คือปุ่มต่อไปคือ พี เอฟ แอล นะครับ พี เอฟ แอล นะครับ ใช้กดเพื่อดูสัญญาณขาเข้านะครับ เราสมมติว่าเราเช็คไมค์ลายนี้นะครับ เรากด พี เอฟ แอล นะครับ กดลงไป แล้วลองสัญญาณเสียงมันก็จะมาโผล่ที่ ที่ตรงนี้นะครับ พี เอฟ แอล นะครับ อ่า ปุ่มเช็คสัญญาณเสียงนะครับ ปุ่มนี้ นี่กดออกนะครับ อ่า ปุ่มต่อมาลงมาครับ ก็จะเป็น ปุ่ม mix หรือว่าเป็นปุ่มกรุ๊ปนะครับ จะมีกรุ๊ปหนึ่งหรือกรุ๊ปสองนะครับ ปุ่มนี้ ถ้าเราไม่กดสองปุ่มนี้นะครับ เสียงที่เราใช้ลายนี้จะไม่ออกนะครับ เราต้องกดลงไปนะครับ เพื่อส่งสัญญาณตัวนี้ลายนี้มาออกที่กรุ๊ป กรุ๊ปหนึ่งกรุ๊ปสองนะครับ ตรงนี้ อ่า นี่คือ master นะครับ master ของ พี เอ แล้วเราเมื่อกี้เราก็ส่ง ลายนี้มาที่กรุ๊ปนี้แล้วก็ดันขึ้น อ่า ฝั่งนี้ก็จะเป็นปุ่ม เอ่อ สี่สิบแปด โวลต์นะครับ มิกตัวนี้มีปุ่ม สี่สิบแปด โวลต์นะครับ ปุ่ม สี่สิบแปด โวลต์ใช้กับพวกไมค์ที่ใช้ไฟเลี้ยงนะครับ เขาเรียกว่าไมค์คอนเดนเซอร์นะครับ ปุ่มนี้ ต้องกดลงนะครับ แต่ว่า ถ้าไม่ใช่ไมค์คอนเดนเซอร์อย่าไปกดลงนะครับ มันจะส่งผลให้กับไมค์ dynamic ทั่วไปเนี่ยเสียหายได้นะครับ ปุ่มนี้ นะครับ อันนี้คือในส่วนของเอฟเฟกต์นะครับ อันนี้คือโปรแกรมเอฟเฟกต์ที่เราจะใช้นะครับ มันจะมีเอฟเฟกต์ Reverb Hall Reverb Hall สอง อะไรเงี้ย ก็ต้องลองใช้ดูนะครับว่าชอบอันไหนนะครับ แล้วก็ปรับเอฟเฟกต์ ความกว้างความยาวของเอฟเฟกต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นส่งเอฟเฟกต์ออก aux นะครับ ส่งเอฟเฟกต์ออกออก aux นะครับ แต่วันนี้เราไม่มี aux ก็มีประมาณนี้นะครับ อันนี้คือ group group หนึ่งกรุ๊ปสองก็คือความดังของมัน อันนี้ตัวนี้เป็นปุ่ม ยู เอส บี ยู เอส บี นะครับ เรื่องเสียง ยู เอส บี แล้วก็ปรับความดังของ ยู เอส บี แล้วก็ปรับทุ้มแหลม แหลมกลางทุ้มนะครับ ก็จะมีประมาณนี้สำหรับมิกตัวนี้นะครับ โอเค น่าจะเป็นความรู้นะครับสำหรับ เพื่อนๆนักดนตรีหรือว่า ใครที่ ไปเจอมิกที่ร้านนะครับ ก็ หลักการใช้งานก็ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นมิกเป็นมิกอนาล็อกนะครับ โอเคหวังว่าคลิปนี้คงจะมี ประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ใครที่มีความรู้เรื่อง เสียงที่จะ คอมเมนต์หรือว่าแนะนำเพิ่มเติมก็สามารถที่จะพิมพ์ คอมเมนต์ แนะนำกันได้นะครับ อันนี้เป็นยี่ห้อ Soundbase นะครับ Soundbase ถือว่าใช้ได้ดีนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ